ครอบสไลด์ครอบสิบสี่วะ ครอบสิบสี่เส้นละพันสี่
น็อตก็จะ ย้ายได้หรือบ่ขาดออกแล้ว
เดี๋ยวเพิ่มไปถามเรื่องนั้นเป็นแต่ยาง <laughs> นี่ ประตูกับท่านสมัย เออ
<laughs> แนวก็เอา
เออยาโกะไว้เออ
<laughs> ก็ไว้มันบ่อยู่ได้
อืม
เออ ส่วน ระบบนี้หายากเลย <laughs>
ติดไว้แล้วแม่เคิงนะติดว่างไว้ดูมันติดสมบูรณ์อยู่อ่ะ ต้องเผาโหซะก่อน น้ำมันหมด ยานี่น้ำมันนั่นที่ชิมดอยู่ เคยกินไม่หนี ไผ่มันอ้ออยู่เฟิดอุ่นไผ่หัว ไผ่ตา โอ้อ้อเด้อไผ่ไผ่อ้ออยู่ได้ <laughs> เสือมันก็นิ่งอยู่เด้ ติดไม่ไหมว่าก็สั้นรุ่นๆดาวๆอยู่เนาะ อันนี้เสียงว่าก็นิ่งอยู่เด้น่ะ เปิดอีกเบิ่งว่า ว่า ออกครับ
ยังมันขึ้นหมด
ว่า โอ้ย บ่ซื้อลอกคนเออ มันเที่ยวอยู่ บ่ออกก็ยาก คนลุบได้โง่เนี่ย มันซื้อ มันซื้อว่าหกหมื่นวัน หกหมื่นหรือเจ็ดหมื่นนี่แหละ
ตัวเดียว
ตัวเดียวแหล้ว อันนี้ได้อยี่ว่าอันอันแม่ก็รู้นะสามหมื่นห้านะ <laughs> อืม ลุกยังไงเลย